โลกหมุนเวียนและเปลี่ยนไปพืชพันธุ์มากมายหมุนเวียนเปลี่ยนตาม เนื้อหมูปลาผักอาหารจากธรรมชาติดูเปลี่ยนไปหายไปหมด ต้องเลือกของดีปรุงอาหารจากครัวพื้นบ้านท้องดินถิ่นไทย ฟาสต์ฟู้ดดูช่างหล่อใจแต่จริงแล้วไร้ประโยชน์ลบมันไป กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่าง เลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน กินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆ กินอยู่คือ
อ๋อพริกบางช้างนะเหรอรู้จัก แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วมันมีแต่ของที่อื่น
บางช้างหายไปตากว้าหายไปตากว้านครสวรรค์ก็หายไปหายไปพร้อมกับบางช้างนี่แหละ แล้วก็มีพริกเมืองนอกมาแทน
พริกบางช้างเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วหายากไม่มีจริงๆ
ไม่ไม่เห็นมีเลย มีแต่พริกนี่ว่ามีมาทางเหนือ ไม่เคยเห็นเลยต้องกระขายมาก็ไม่เห็นมี บางช้างก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
กินอยู่คือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยในรายการกินอยู่คือ
กินอยู่คือรายการที่ใช้อาหารหนึ่งจานเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ชมไปแล้วนะคะ ก็คือเราบุกไปที่ตลาด
อืม
นะคะ ถามเกี่ยวกับเรื่องราวของพริก
ใช่ บางคนก็รู้จัก บางคนได้ยินชื่อบางคนไม่ได้ยินชื่อด้วยซ้ำ
อืม นั่นคือพริกบางช้างนะคะ
อ่า แล้วคุณนุ้ยล่ะคะจำเรื่องราวของพริกบางช้างได้ไหม
แม่นเลย เพราะเป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจมากคุณผู้ชม ยิ่งกว่าหนังละครดราม่าอีก เพราะมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงว่า
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าความหลากหลายทางชีวภาพที่เราพูดอยู่ตลอดตลอดเนี่ยนะคะ หายไปจริง ๆ แล้วก็หายไปในยุคที่เรามีชีวิตอยู่ด้วย
ใช
นั่นก็คือพ่ริกบางช้างเนี่ยหายไปแล้ว เพราะว่าเราตามไปที่บางช้าง แต่ตอนนี้บางช้างกลายเป็นปลูกมะพร้าวซะแล้ว
อ่าน้ำทะเลขึ้นบ่อยดินเค็มเขาก็เลยแบบว่าไม่ปลูกแล้วพริกปลูก
อืม ค่ะ
มะพร้าวดีกว่า
เออ
ใช่ แต่คุณนุ้ยไม่ต้องกลัว เพราะวันนี้เราเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพพริกบางช้างได้กลับมาแล้ว
Come back
ใช่กลับฟื้นคืนชีพมาเลย
พริกบางช้างคืนชีพอยู่ไหนฮะ
อืมอยู่นี่ตอนนี้เลย
ไหนฮะ ต้นนี้เหรออ๋อเนี่ยเหรอคะหน้าตาของพริกบางช้าง
ใช่ ถ้าคนไม่ดูไม่ออกไม่รู้ก็นึกว่า พริกชี้ฟ้าปกติบ้านเราเนี่ยแหละ
ใช่นุ้ยก็นึกว่าพริกชี้ฟ้าแล้วมันจะต่างยังไงล่ะคะคุณโบ
อืม
แต่ว่าเนี่ยค่ะนุ้ยก็ยังสงสัยอยู่ดีนะคะว่า จะสร้างจะดูความแตกต่างได้ยังไง เพราะอันนี้ก็คือพริกมันหรือว่าพริกชี้ฟ้า
อืม ใช่
เนี่ย
แล้วก็หน้าตาก็เหมือนกันเลย
เหมือนเหมือน จริงค่ะ
แต่ว่าคุณนุ้ยขาโบก็ตอบไม่ได้หรอก
อืม ค่ะ
เราไปดูกันดีกว่าว่าเขามีวิธีชุบชีวิตพริกบางช้างยังไงบ้าง
อ่ะไปดูกันเลยค่ะ
กินอยู่คือ
พื้นที่ตำบลบางช้าง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เคยเป็นต้นกำเนิดของพริกมันบางช้าง ที่ทุกวันนี้เหลือไว้เพียงชื่อให้พูดถึง สาเหตุที่พริกบางช้างหายไป เนื่องจากสมุทรสงคราม มีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลอ่าวไทย เมื่อสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลง น้ำทะเลหนุนเข้าชายฝั่ง พัดพาเอาความเค็มขึ้นสู่ผืนดิน จนดินเค็มไม่สามารถปลูกพริกบางช้างได้อีกต่อไป เกษตรกรส่วนใหญ่จึงหันไปปลูกมะพร้าวแทน แต่หลังจากที่พริกบางช้างได้หายไปจากความทรงจำ วันนี้เราได้มีโอกาสพบกับพริกบางช้างอีกครั้ง จากการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ของศูนย์วิจัยพืชผักและพัฒนาพืชผักเขตร้อน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม
จริงๆแล้วพริกหลายๆพันธุ์ของบ้านเราเนี่ย เกือบจะสูญหายไปเยอะเลยนะคะทีนี้อย่างในเรื่องของพริกบางช้างเนี่ย เริ่มแรกเลยก็คือเราเก็บรวบรวมพันธุ์นะคะทีนี้เราก็จะศึกษาการเก็บรวบรวมพันธุ์ของเราพันธุ์ผักเนี่ยเราจะไปทั่วประเทศเลยนะคะก็จะมีทีมออกไปเก็บก็จะไปเจอที่ที่บางเลนนะคะที่อำเภอบางเลนเนี่ยมีเกษตรกรเขาปลูกแล้วเขาบอกว่าพันธุ์เนี้ยเขาได้มาจาก บางช้างนะคะซึ่งก็เราก็คิดว่าตรงนี้ก็คือต้นตอที่เราได้มา
ดร.สิริกุลวสี เป็นผู้ที่คลุกคลีอยู่กับเรื่องพริกมานานเกือบสิบปีแล้ว ได้เล่าให้กินอยู่คือฟัง ว่าการเก็บรักษาพริกต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพื่อจะคัดเลือกพันธุ์ต้นตอที่ดีที่สุด และพริกบางช้างก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของที่นี่ ที่สามารถชุบชีวิตพริกจากเมืองแม่กลองให้กลับคืนสู่ผืนดินไทยได้อีกครั้ง แม้ต้องใช้เวลานานหลายปีกว่าความสำเร็จในครั้งนี้จะเกิดขึ้นได้ แต่เมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จนี้ได้ต่อยอดไปยังเกษตรกรในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดราชบุรีที่สนใจนำพริกมันบางช้างจากศูนย์วิจัยแห่งนี้ไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ให้กลับมาเป็นพริกยอดนิยมอยู่คู่กับเครื่องแกงไทยต่อไป
กินอยู่คือ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับทางดรสิริกุลวสีค่ะหัวหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะคะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะสวัสดี
ดีค่ะอาจารย์
อาจารย์จะมาให้ความรู้กับเราเพิ่มเติม
ค่ะ
อ่า
ในเรื่องราวของความโชคดีของคนไทยที่มีความหลากหลายทางชีวภาพของเรื่องพริก
ใช่ค่ะนอกจากว่าพริกบางช้างที่อาจารย์ติดมือมาด้วยแล้วเนี่ยข้างหน้าเรามีพริกมากมายเดี๋ยวเรามาถามอาจารย์กันว่าจริงๆแล้วพริกในประเทศไทยแบ่งได้กี่ประเภทค่ะ
จ้ะ
พริกในบ้านเราอะนะคะจริงๆเขาก็จะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือพริกผลใหญ่กับพริกผลเล็ก
อืม
นะคะพริกผลใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะพริกบางช้างพริกหนุ่ม
อืม
นะคะพริกมันพริกเหลืองนะคะ
พริกหนุ่มเป็นแบบนี้
อ่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นพริก
แล้วไม่ใช่พริกหยวกเหรอคะ
พริกหยวกก็อยู่ในกลุ่มกลุ่มพริกผลใหญ่แต่พริกผลใหญ่เนี่ยจะมีพริกสามประเภทใช่ไหมคะก็จะเป็นพวกพริกมัน
ค่ะ ค่ะ พริกมันนี่คืออันนี้
พริกพริกหยวกแล้วก็พริกหวานคือจริงๆเขาก็แบ่งตามรูปร่างผลนะจะเห็นว่าพวกนี้ผลเขาจะเรียวแหละยาว
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ใหญ่
ค่ะ
เป็นญาติกันเขาเป็นญาติกัน
ญาติกันนะ
ใหญ่เท่าหน้าคุณนุ้ยไหม
อ๋อ ไหนดูดิ ใหญ่กว่าไหมคุณผู้ชม
ยาวกว่านั้นอ่ะ
จริงเหรอพริกยาวกว่าหน้านี่อีกเหรอ
จริง แล้วผลเล็กล่ะคะอาจารย์
ถ้าผลเล็กก็จะเป็นพริกขี้หนูนะคะ
อ่ะพริกขี้หนู
ขี้หนูเนี่ยเราก็จะมีสองชนิดก็คือขี้หนูใหญ่กับขี้หนูเล็กนะคะ
อ๋อมีขี้หนูใหญ่ด้วยไหนขี้หนูใหญ่ฮะ
ขี้หนูผลใหญ่ก็คือพวกพวก คือเขาแบ่งที่ที่ความยาวผลนะคะถ้าขี้หนูใหญ่เนี่ย
อันนี้ขี้หนูเหรอฮะ
หาขี้หนูใหญ่เนี่ยจะตั้งแต่สามเซนขึ้นไปเราจัดเป็นขี้หนูผลใหญ่
ค่ะ
นะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้บ้านเราเนี่ยมีเยอะนะพริกพริกพริกขี้หนูผลใหญ่เพราะว่าทางอีสานเนี่ยเขาปลูกเยอะก็จะเป็นพวกพริกจินดาพริกยอดสน
ค่ะ
หัวเรือเนี่ยที่
อ๋อคือซึ่งจะจะมีมีแต่ละสายพันธุ์ไปอีกเนี่ยเหรอคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
เออทำอะไรอ่ะ
อ่ะ ก็ตัดมาทำอาหารสิ
อ๋อ ดีเนอะ
เอาแบ่งกันถือจะได้ผิดเท่ากัน
ดีจังเลยอ่ะ ดีจังเลยอ่ะ
ดีไหม ไม่แต่ว่าคราวนี้เพราะว่าพันธุ์เพิ่งเพาะขึ้นมาตากแห้งไม่ทันเอามาทำเป็นพริกแห้งไม่ได้
อ๋อแล้วทำอะไรดีคุณโบ
ก็เลยทำเครื่องแกงไม่ได้ก็เลยจะทำเป็นยำใช้ใช้ตัวนี้ทำเป็นน้ำยำจะได้สีสวยๆไม่ต้องใส่แครอท
ได้ เออ จริง
หนูขออนุญาตตัดเลยนะอาจารย์ตัดไปแล้วสองอันแล้วเพิ่งจะมาขออนุญาต
ตัดได้เลยค่ะ
เอ๊ะ คุณโบ
ขา
วันนี้เราใช้ ชมพู่มะเหมี่ยวด้วยเหรอ
ชมพู่มะเหมี่ยวเป็นอย่างนี้เหรอคุณนุ้ย
ไม่รู้
อาจารย์ค่ะเชิญเชิญทางนี้ค่ะ
ไม่ใช่เหรออันเล็กๆอ่ะหรือเชอร์รี่หรืออะไร
อ่า
เออนี่มันเหมือนเชอรี่ไทยนะคุณนุ้ย
สักอย่าง เออเชอร์รี่ไทยหรือเปล่า
คือคืออันนี้ค่ะเนื่องจากว่าพริก
เลยหน้า
พริกมันดำเนี่ย จะมีข้อด้อยอยู่นิดนึงก็คือว่าที่ผลเขาเนี่ยจะเป็นเป็นโรคกุ้งแห้งนี้เราก็เลย พยายามที่จะพัฒนาพันธุ์ขึ้นมาใหม่นะคะเราก็เลยผสมระหว่างบางช้างกับ
ค่ะ ค่ะ
พันธุ์ที่ได้จากไต้หวันนะคะทีนี้พันธุ์ที่ต้านทานเนี่ยเนื่องจากว่าพันธุ์ต้านทานเนี่ยเขาก็จะเป็น
เฮ้ย น่ารักจังเลยค่ะ
ผลเขาจะกลมๆเล็กๆนะคะเราก็เอามาผสมกับบางช้าง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ลูกที่ได้ออกมาเนี่ยอันนี้เป็นเป็นลูกลูกลูกที่ได้ออกมาเนี่ยจะหลากหลายมากเลย
ลูกลูกครึ่ง ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวพ่อจริงๆเอ่อก็จะมีลูกเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วเหรอคะอาจารย์
จะเล็กกว่านี้ค่ะจะออกเป็นเล็กๆจะกลมกลม
เล็กกว่านี้แต่ว่าตะปุ่มตะป่ำกลมๆแบบนี้เหรอคะ น่ารักเนอะคุณโบทางคนไทยของเราเป็นคนคิดค้นขึ้นมา
ค่ะอันนี้จริงๆแล้วเราทำร่วมกับภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรกำแพงแสนค่ะก็เป็นการวิจัยร่วมกัน
เองเลย ค่ะ นั่นแน่
อ่า คุณนุ้ยชิมไหม
คุณโบชิมสิ
<laughs> ถามอาจารย์ดีกว่าว่าเผ็ดหรือเปล่าคะอาจารย์
เผ็ดค่ะขึ้นชื่อว่าพริกก็ต้องเผ็ดใช่ไหมคะแต่ก็จะมีพริกบางบางพันธุ์นะคะที่ไม่เผ็ด
เฮ้ยแต่กลิ่น
กลิ่นมันหวานหวานเนาะกลิ่นเหมือนผลไม้เลยอะอาจารย์
กลิ่นกลิ่นไม่ใช่ กลิ่นเหมือนก็กลิ่นเหมือนเชอร์รี่เชอร์รี่ไทยอ่ะ
อ๋อ
กลิ่นจะกลิ่นจะต่างกันกับกับพริก
คือเป็นลักษณะเด่นของพ่อพันธุ์
บางช้างเลยอะค่ะลองปะ
อ่า อันนี้เป็นบางช้างเผ็ดไหมคะ
เผ็ดร้อนจะเป็นแนวเผ็ดร้อนไม่เผ็ดเหมือนพริกขี้หนูที่จะเผ็ดแบบเผ็ดแสบเขียบแบบขมอย่างนั้นไม่ใช่
หอมหวานหวานหอมเหมือนดอกหมื่นลี้อ่ะ คล้ายๆจินตนาการไปหรือเปล่า
แต่หอมจริงๆนะคะ แต่อันนี้คุณโบจะเอามาทำด้วยไหม
อ่ะได้เดี๋ยวใส่ลงไปด้วยเลย
เออทำทำด้วยเลยสิทำด้วยเลยเสียดาย
ไหนๆอาจารย์พัฒนามาแล้ว
ใช่ แล้วจริงๆอาจารย์ที่ตั้งใจพัฒนามาเพื่อที่ว่าจะอย่างนี้คือแสดงว่ามันก็จะเป็นเหมือนพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ คือคือความตั้งใจเดิมเนี่ยเราต้องการให้ได้อย่างเงี้ยแต่ให้ทนโรค
ที่ไหนได้ออกมารูปร่างเป็นอย่างนี้
ออกมา คือคือถ้าเราพยายามคัดให้ได้พันธุ์อย่างนี้
ค่ะ
เขาก็จะไม่ค่อยทนโรค
อืม
อืม
แต่ถ้าจะเป็นลูกกลมๆเนี่ยเขาจะทนมาก
นี่ว่าโอเคนะ
ก็เลย
นี่โอเคนะลูกครึ่งไต้หวัน บางช้างโอเคนะ
สวยงามหอม
เออ นึกว่าแบบ
และที่สำคัญนะคุณนุ้ยเป็นการคัดพันธุ์หรือว่าผสมพันธุ์ตามวิธีธรรมชาติไม่ได้เป็นจี
อืม
เอ็มโอใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ดีกว่า
ดีกว่าใช่
เรากินแล้วเราก็แบบว่า
ปลอดภัยกว่า
เนาะ อาจารย์คะแล้วอย่างนี้จะมีการแบบพัฒนาไปถึงไหนหรือว่าตอนนี้สามารถขายสายพันธุ์และได้แล้วหรือขายเป็นต้นได้แล้วไหมคะ
อ่า ตอนนี้กำลัง คิดกันอยู่ว่าจะออกมาเป็นในพันธุ์ไหนยังไง
อ๋ออุ้ยเพราะฉะนั้นแสดงว่ารายการเราเป็นรายการแรกนะ ที่ทำความรู้จักกับ
ตั้งตั้งชื่อหรือยังคะ
เออตั้งชื่อยังคะ
ยังค่ะยังยัง
เรายังไม่มีชื่อเลยคุณนุ้ย
ยังไม่มีชื่อเลยค่ะนี่พอดี
คุณนุ้ยช่วยอาจารย์เร็ว
พอดีมีงานงาน <laughs> เกษตรกำแพงแสนแล้วก็ออกมาโชว์ก็มีคนสนใจเยอะ
อืม หนูขออีกเม็ดหนึ่ง
ค่ะ
อ่าก็เลยเลยเอามาให้ดูก่อน
ก็พันกำแพงแสนไปเลย พริกตุ้มไหม
พริกตุ้มเขามีชื่อแล้ว
อ๋อมีชื่อแล้ว
อืม อันนี้เดี๋ยวทำเป็นน้ำจิ้มเอ่อทำเป็นน้ำยำนะคุณนุ้ยใช้แต่เนื้อเพราะว่าคุณสมบัติแบบที่อาจารย์บอกเนี่ย เนื้อเขาหนา เอาก้านออกเพราะว่าคุณนุ้ยไม่ค่อยกินไม่ใช่ก้านแกนมัน
ตรงนั้นนะคะที่เผ็ด
ที่เผ็ดคือไม่ใช่เม็ดมันใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่ค่ะตรงไส้อะค่ะ
อ้าวเหรอคะ
ค่ะ
ใช่คนส่วนใหญ่คิดว่าเม็ดเผ็ดจริงๆตอนนี้แหละค่ะเผ็ด
เออเม็ดเผ็ด อ๋อเหรอคะอ๋อ
อืม เดี๋ยวคุณนุ้ยตำอันนี้ให้หน่อยเนาะ
ยินดีค่ะ
ใส่อันที่เป็นลูกผสม
ดีดีเอาเลยเอามาเลย
สองสองเม็ดนะ ค่ะ
คือพริก พริกบางช้างจะหอมอีกอย่างหนึ่งแต่อันเนี้ย
ค่ะกลิ่นเขาจะต่างกันสอง
ใช่ค่ะ
หอมคนละแบบ
เหมือนเชื้อพ่อแรงจริงๆด้วย
อย่างบางช้างเนี่ยเราเก็บพันธุ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
หอ
ที่ที่เราไปเก็บได้คือที่ที่บางเลนนะคะ
อืมที่นครปฐม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่บางช้างด้วย
ไม่ใช่บางช้างไป
ไม่ใช่บางช้าง
ไปที่บางเลนแล้วเกษตรกรเขาปลูกพันธุ์บางช้าง
อืม
ซึ่งเราก็เก็บพันธุ์มาจนปี
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เราก็เลยเอาออกมาคัด การการที่เราจะได้พันธุ์พริกหลากหลายพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบมีการคัดพันธุ์นะคะก็ปลูกไปเยอะๆเลยแล้วก็คัดต้นดีๆออกมา
ค่ะ อืมอาจารย์คะน้ำท่วมมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการหายไปของเมล็ดพันธุ์พื้นพื้นบ้านนะคะเรื่องพริกแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆแล้วพริกเนี่ยไม่ทนน้ำท่วมนะ
ค่ะ
อืม
ทนแล้งมากกว่านะคะถ้าถ้าน้ำท่วมเมื่อไหร่ก็คือเขาก็จะ
จบ
ตาย
อันนี้คุณโบนี่ในนี้เรามีเนื้อของพริกนะคะ
ค่ะ
ใส่กระเทียมลงไป
ใส่กระเทียมแล้วก็นี่ไงเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพได้สามพริกเลย ได้พริกบางช้างพริกขี้หนูแล้วก็พริกลูกผสม เขาไม่ชอบน้ำ
ไม่ชอบค่ะไม่ชอบไม่ชอบน้ำขัง
ไม่ชอบ โอ้ยก็ไม่เหลือให้ บางลงบางเลนก็ไม่เหลือเลยค่ะอาจารย์
โอ้โหจบ
ค่ะบางเลนนี้ท่วมท่วมเยอะมาก
ดีนะเนี่ยไปเก็บไว้ตั้งแต่ปีสามห้า
สามห้าค่ะแล้วเราเราตอนนี้เรามีพันธุ์ขายที่ที่มหาลัยเลย
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าหลังจากที่คัดเลือกแล้วเนี่ยเราก็จะได้ต้นที่ดีๆแล้วก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ค่ะ
อืม อืมมีคำถามค่ะเพราะว่าช่วงช่วงเนี้ยเป็นเหมือนเป็นยุค trendy ของการเก็บเมล็ดพันธุ์อ่านหนังสือเล่มไหนก็เจอดู magazine ต่างประเทศก็
ค่ะ
พูดถึงการเก็บเมล็ดพันธุ์ค่อนข้างเยอะคำถามที่มันเกิดขึ้นคืออ้าวเด็กๆเนี่ยเรียนการเกษตรอะ <laughs> คุณครูชอบบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้เมล็ดปลูกแล้วมันจะกลายพันธุ์คราวนี้ถ้าเกิดเราเพาะด้วยเมล็ดเนี่ยมันโอกาสการกลายพันธุ์หรือว่าเป็นไงคนจะได้ไม่กลัวไม่แบบว่าเฮ้ยปักกิ่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรปักชำดีกว่าหรือว่า
ค่ะ
อืม
ทาบกิ่งดีดีกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ คืออย่างนี้ค่ะถ้าถ้าอย่างอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราปลูกปลูกหลากหลายพันธุ์อยู่ด้วยกันปั๊บอันนั้น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะได้เมล็ดไปเนี่ยกลายพันธุ์แน่
ถึงจะกลาย
อ๋อ
นะคะแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราปลูกอย่างแปลงของเราเนี่ยเราปลูกแต่บางช้างอย่างเดียว ทั้งแปลงเลยนะคะแล้วไม่มีพันธุ์อื่นปนเราสามารถเก็บเก็บพันธุ์ได้
ค่ะ อืมแต่ว่าปลูกผสมกับผักชนิดอื่นได้
ผักชนิดอื่นได้แต่พริกด้วยกันเนี่ยเขาอาจ
ด้วยกันเขาจะ
ไม่ได้
จะผสมข้าม
ผสมกันเอง
เพราะว่าอยู่ใกล้กันไงเป็นญาติกัน
เขามีการผสมข้ามค่ะ
ก็เหมือนเวลาเป็นต้นหนึ่งเป็น จี เอ็ม โอ อีกต้นหนึ่งไม่เป็น จี เอ็มโอหันกลับมาอีกทีทั้งแปลงก็กลายเป็น
อ่าใช่
จี เอ็ม โอ ไปแล้ว อ๋อก็เป็นวิธีการ
ค่ะคือ
ก็คือไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวแต่ว่าถ้าอยากให้ได้พันธุ์เหมือนเดิมสมมติว่าเราเราคัดว่าต้นเนี้ย
ค่ะ
ดีแล้วเนี่ยเราอยากได้ให้เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเป็นเป็นแปลงใหญ่ๆเนี่ยเราอาจจะใช้ใช้มุ้งครอบ
อ๋อ
ครอบต้นเข้าไว้เลย นะคะตั้งแต่เริ่มพอเริ่มออกดอกเนี่ยเราเราครอบไว้เลยเราก็จะดอกเขาก็จะอยู่ในในมุ้งมุ้งเดียวไม่ผสมกับตัวอื่น
เขาก็ไม่ไปผสมกับคนอื่น
คุณนี่คุณโมทำอะไรคะเนี่ย
ทำยำ ในในนี้คุณนุ้ยมีมะม่วงเปรี้ยวแล้วค่ะแล้วก็มีขมิ้นขาวแล้วตอนนี้กำลังซอยหอมแดงใส่ลงไป
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวกินกับน้ำยำพริกบางช้างให้คุณนุ้ยดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ความแตกต่างจริงๆแล้วเวลากินนะคะอาจารย์คะพริกบางช้างกับ พริกอย่างอื่นเช่นพริกชี้ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รสชาติเนี่ยจริงๆแล้วพริกบางช้างไม่ค่อยเผ็ดนะคะถ้าเทียบกับพริกอื่นๆค่ะไม่
อ๋อ ค่ะ แต่เมื่อมาเจอกับไต้หวันแล้วเนี่ย
แสดงว่าพันธุ์ไต้หวันเผ็ด
เผ็ดค่ะเผ็ด
ที่ที่มหาวิทยาลัยค่ะอาจารย์นอกจากอาจารย์ทำเรื่องพริกแล้วยังมีเรื่องผักชนิดอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะ
อ่ามีค่ะมีเยอะมากเลยค่ะถ้าเป็นผัก เศรษฐกิจนะคะที่ขายได้ก็จะมีพริกมีมะเขือเทศมีถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วหรือว่าที่เราเรียกว่าถั่วงูมะละกอ
ค่ะ อืม
อันนี้เพื่อเพื่อที่จะพัฒนาปรับปรุงพันธุ์อย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
ทำหมดเลย ค่ะอันนี้ก็คือเป็นเป็นส่วนที่เราพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์แล้วก็ผลิตเมล็ดพันธุ์สำหรับเกษตรกรให้มีทางเลือกที่จะมาใช้พันธุ์พวกนี้มากขึ้น
อย่างนี้คือแสดงว่าถ้าเกิดเกษตรกรสนใจก็คือติดต่อมาทาง
แล้ว ติดต่อที่ศูนย์พืชผักได้เลยอะค่ะ
ศูนย์อาจารย์ได้เลยอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ค่ะได้
เมล็ดพันธุ์แพงไหมคะอาจารย์ที่ที่ศูนย์ขาย
ไม่แพงอะค่ะเพราะว่าของเราไม่ใช่ลูกผสม
แล้วก็ไม่ต้องพ่วง
ค่ะ
ไม่ต้อง
ซื้อปุ๋ยด้วย
ไม่ต้องอะค่ะก็เฉพาะเมล็ดพันธุ์อย่างเดียว
อันนี้ เมื่อกี้คุณนุ้ยใส่พริกสามชนิดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใส่กระเทียมแล้วตอนนี้ปรุงรสค่ะด้วยน้ำตาลทราย
นุ้ยไม่เคยกินผักหนามเลยค่ะอาจารย์
ต้องลองชิมดู
ผักหนามนี่มีคุณค่าทางโภชนาการยังไงบ้างคะอาจารย์
ผักพื้นบ้านเกือบทุกชนิดเลยนะคะแคลเซียมฟอสฟอรัสสูง้
ค่ะ โอ
ค่ะ
น้ำปลาแล้วแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ เชียวเชียว
เอาขึ้นเลยนะคะเดี๋ยวมันจะดำ
ได้ค่ะอาจารย์
จริงๆในพริกนี่มีสารกระตุ้นทำให้คนมีความสุขใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะในในพริกเนี่ยเขาจะมีสารที่เราเรียกว่าแคปไซซินที่บอกว่าเป็นสารเผ็ดนะคะที่
อืม
ค่ะ
อยู่ตรงไส้อะค่ะ
ค่ะ โบรบกวนคุณนุ้ยหยิบไก่เดี๋ยวโบฉีกไก่ให้
คืออาจารย์คะในเมื่อพริกบางช้างฟื้นคืนชีพแล้วเนี่ยค่ะเราจะทำยังไงให้พริกบางช้างเนี่ยไม่หายไปเหมือนที่ผ่านมาค่ะอาจารย์
อ่าก็ตอนนี้เนี่ยอย่างที่ที่ศูนย์ ของเราเนี่ยเราก็เก็บพันธุ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผลิตพันธุ์เมล็ดพันธุ์ให้ตลอดอยู่แล้วทุกปีเราจะมีเมล็ดพันธุ์ออกมาเกษตรกรหรือว่าโรงเรียน
อ๋อ ค่ะ
อะไรเนี่ยค่ะเขาก็จะติดต่อไปเราก็จะ
ไปเรียนกันไหม
ไปสิ
เชิญค่ะ
เอ้าเป็นวิ
ทำเป็นคอร์ส
คุณผู้ชมเป็นเป็นวิชาที่เรียนเราสร้างความยั่งยืนให้กับชีวิตเรานะ
น่าจะได้แล้วนะคุณโบแป๊บเดียวพอเนาะ
อ่า อ่าได้
สวยเชียว
คุณนุ้ยเอาขึ้นใส่นี่ได้เลยค่ะ
โอ้ยน่ากินอ่ะ
หัวเนี้ยอันนี้หั่นเป็นตาราง
สวย
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมหั่นผิดด้านนะคะมันไม่ม้วนนะคะ <laughs> มันก็จะเป็นมัน
คือถ้าถ้าม้วนถ้าคือถ้าเกิดคุณผู้ชมบ้างด้านนอกใช่ไหม
อืม
มันก็จะไม่ม้วน
มันก็จะไม่ม้วน <laughs> ต้องม้วนต้องบั้งด้านใน
ต้องบ้างด้านใน
อ่ะใส่ไก่ ไก่ก็กินพริกใส่ลงมาด้วย
ทำไมต้องใส่ไก่ล่ะคุณโบ
อ๋อ ก็เป็นรวมมิตรไงคุณนุ้ยมีไก่มีกุ้ง
บกบกทะเลอย่างเงี้ยเหรอ
ทะเล
โอเคเนาะคุณโบเนาะ
อ้าวค่ะ ได้เลย
กุ้งไม่ต้องสุกมากเดี๋ยว
ค่ะ
แข็ง เรียบร้อย
ได้ค่ะ
นี่คุณโบทำอะไรอะคะ
เทน้ำยำลงเลย
โห ไม่ต้องตักเลยเนาะ เนี่ยเร็วดี
แล้วก็คลุกเลยคุณนุ้ย เนี่ยพริกบางทั้งสีสวยมากเลยอ่ะ
สีแดงแดงเนาะ
แดงแล้วก็ทำให้ ยำเนี่ยไม่ต้องใส่มะเขือเทศเลยนะ <laughs> ไม่ต้องใส่ไม่ต้องพึ่งมะเขือเทศไม่ต้องพึ่งแครอทไม่ต้องพึ่ง
ใช่
กะหล่ำปลีสีม่วงไม่ต้องมีเลยค่ะ
อืม เวลาทำได้เรารู้สึกภูมิใจใช่ไหมอาจารย์ที่แบบอุ้ย เนี่ยพืชพันธุ์นะความหลากหลายทางชีวภาพของเรายังคงอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่จริงๆไม่ไม่ไม่ใช่ตัวเองคนเดียวนะคะที่ทำคือเป็นทีมของศูนย์วิจัยเลยนะคะนะคะ
ค่ะ อืม อืม
อาจารย์สอนด้วยไหมคะ
เอ่อ
ที่มหาลัย
ค่ะมีบางไปสอน
เด็ก
บางวิชา
ด้วยบางวิชา
เด็กๆสนใจไหมโบสงสัยมากเลยว่าเด็กสมัยนี้สนใจกับเรื่องแบบนี้ไหมอะคะ นอกจากว่าเรื่องพืชเศรษฐกิจที่จะทำเงินให้เขาได้แล้วเนี่ยเขาสนใจเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพหรือ
ก็ก็มีนะคะ ตอนนี้สนใจขึ้นเยอะค่ะสนใจขึ้นเยอะค่ะ
อืม
และตอนนี้คุณโบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณโบแต่งอะไรเพิ่มเข้าไปเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้มีโรยหอมเจียวกับกระเทียมเจียวเพิ่มให้มันกรอบๆมันๆ
ค่ะ อื มอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับยำจานนี้ของเรา
อ่ะ ยำรวมมิตรใช้พริกบางช้างเป็นน้ำยำค่ะ
บ่ายเช้า
น่าอร่อยมากๆเลยทีเดียวค่ะ ชิมดีกว่าค่ะ หอม
เผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่
เผ็ดนิด
คือเผ็ดเผ็ดแต่ว่าเผ็ดนิดๆ
นิดๆเผ็ดนิดๆอ่า
ๆเผ็ดนิดๆเพราะว่าใส่พริกขี้หนูลงไปด้วย
เห็นแล้วรู้นะแอบตามลงไปสุดฤทธิ์
อืม
แต่อร่อยค่ะ
แต่ต้องให้ให้เรื่องสีเขาเลยนะสีสวยมาก
สีสวย
สีออกแดงๆส้มๆเลย
ค่ะบางช้างเนี่ยสีเขาจะเข้มนะคะสีแดงเนี่ยเข้มและสวย
อืม
เป็นอันที่เป็นจุดเด่นของเขาเลย
ค่ะอืมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะ ตอนนี้อยากให้ในเมื่อฟื้นคืนชีพมาแล้วก็อยากจะให้เข้าสู่ตลาดแล้วอยากให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกับความหอมแล้วก็เนื้อที่แบบ แน่นๆแล้วก็สีที่สวยสดจริงๆนะคะของพริกบางช้างนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์สิริกุลมากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่
บางช้าง
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะและช่วงนี้ค่ะอาหารพื้นถิ่นของกินพื้นบ้านค่ะ
กินอยู่คือ
เรามักพบถั่วเขียวในขนมชนิดต่างๆแต่อาหารพื้นถิ่นของกินพื้นบ้านในวันนี้เราจะใช้ถั่วเขียวดัดแปลงเป็นอาหารคาวอย่างแกงคั่วเขียวหวานหน่อไม้ดองที่บ้านของคุณป้าอำนวยกุลเฟื่องจังหวัดสุพรรณบุรี ป้าอำนวยเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนแกงคั่วถั่วเขียวหน่อไม้ดองต้องไม่ใส่อะไรเลยนอกจากกะทิถั่วเขียวและหน่อไม้ดอง แต่ปัจจุบันมีการดัดแปลงใส่หมูย่างเพื่อเพิ่มความหอมให้มากขึ้น รสชาติที่ได้จะออกเปรี้ยวจากหน่อไม้ดองและน้ำมะขามเปียก รสหวานของถั่วเขียวและรสเค็มของเกลือ
เครื่องแกงก็มีพวก หอมกระเทียมตะไคร้ข่ามะกรูดพริกแห้งเอามาโขลก ก็ นี่แหละคือว่าให้รสชาติมันกลมกล่อม
ขั้นตอนการทำก็เริ่มจากผัดกะทิให้แตกมัน จากนั้นใส่พริกแกงและหมูย่างผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายน้ำปลา น้ำมะขามเปียก แล้วผัดให้มีกลิ่นหอมใส่หน่อไม้ดองและถั่วเขียวต้มคั่วผัดให้เข้ากันจนสุกเติมน้ำเล็กน้อย ใส่ใบโหระพาเพื่อเพิ่มความหอม ใส่กะทิอีกครั้งก่อนตักแกงใส่ชามเพื่อเพิ่มความหอมมันให้กับแกงเพียงเท่านี้เราก็พร้อมจะรับประทานถั่วเขียวในแบบของอาหารคาวอาหารพื้นถิ่นของกินพื้นบ้าน
กินอยู่ค
คุณผู้ชมคะเราได้เรียนรู้สาเหตุหลายประการที่ทำให้พริกบางช้างเปลี่ยนแปลงไปนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม
นะคะหรือว่าค่านิยมว่าอ่ะเอาพื้นที่นั้นๆไปจัดสรรทำอย่างอื่นดีกว่าไหม
อ่า
ที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะทำให้พริกบางช้างนั้นหายไปค่ะ
ใช่แล้วนอกจากความหลากหลายทางชีวภาพที่หายไปแล้วจากพริกบางช้างนะ
ค่ะ อือฮึ
คุณนุ้ยบอกว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงวิถีด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนแกงเนี่ยแกงแดงแกงอะไรก็ตาม
ค่ะ อืม
เครื่องแกงในหนังสือตำราเก่าๆนะเน้นเลยว่าต้องใช้พริกบางช้างวันนี้ถือตำราไปถึงตลาดนะหาไม่ได้สักสักตลาดเดียวเลยอะเพราะมันถ้าเกิดเราไม่อยากให้ภูมิปัญญาเราหายเราไม่อยากให้วิถีการกินหรือการทำอาหารมันหายไปนะ
ค่ะ ใช่ อืม
ความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยมันต้องเก็บไว้เลยอะ
นะแล้วอย่างที่อาจารย์บอกแล้วนะคะคุณผู้ชมคะว่าคือบางครั้งเนี่ยเวลาเรากินเนี่ยเราก็ยังกินอาหารหลากหลายเลย
อ่าใช่
และในอาหารหลากหลายเนี่ยก็ต้องใช้วัตถุดิบที่แตกต่างกันไปด้วยให้เฉพาะทางเราโชคดีแค่ไหนที่เรามีความหลากหลายขนาดนี้อยากที่จะกินเอาพริกหยวก
ก็มี
ก็มีอ่ะอยากกินน้ำพริกหนุ่มก็มีอ่ะแต่ถ้าเกิดแบบเอาวันใดวันหนึ่งเหลือแต่พริกขี้หนูอย่างเงี้ย
อืม เสร็จเลย
น้ำพริกหนุ่มเราจะกินยังไง
ใช่ก็กินไม่ได้อาจจะต้องใส่แค่สองเม็ดแล้วก็ใส่มะเขือยาวแบบที่เขาทำกันในปัจจุบันเนี่ย
ใช่ หรือว่าแม้กระทั่งพริกบางช้างก็ตามนะคะณตอนนี้ถ้าเกิดเป็นพริกพริกมันแบบนี้เนี่ย
อืม
คืออย่างที่อาจารย์บอกแล้วคือสีก็ไม่ได้
ใช่
กลิ่นก็ไม่เหมือน
ถูกแล้วพริกแห้งๆที่เมื่อก่อนเราต้องใช้พริกบางช้างเนี่ยนะตอนนี้มาจากประเทศจีนหรืออินโดนีเซียคุณนุ้ยไปขาดดุลให้ประเทศเขาอีก
สำคัญนะเรายังเสี่ยงกับสารเคมีที่เราเน้นย้ำนะคุณผู้ชมว่าอะไรที่ไม่ใช่เป็นพืชพื้นถิ่นที่ ที่ต้องทนแบบที่ทนอยู่กับแบบอ่ะมาลงมาแรงบ้านเราได้อย่างเงี้ยเราต้องใช้สารเคมีเนี่ยก็เสี่ยงกับสุขภาพเราอีก
อืม สิ่งแวดล้อมก็ไม่ได้
ใช่นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นข่าวดีแล้วกันนะคะที่มาบอกต่อกันว่าตอนนี้พริกบางช้างกลับมาแล้วถ้าเกิดเกษตรกรท่านใดสนใจนะคะทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนก็ยินดีนะคะที่จะมอบพันธุ์ให้
อ่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากชมรายการของเราย้อนหลังค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช อี ท แอม อาร์ ค่ะ
ค่ะหรือว่าจะติดต่อกับเราผ่านทางอีเมลค่ะ eatmr at thaipbs dot or dot th ค่ะ
ตู้ปนหนึ่งสองสองลาดพร้าวกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ทางจดหมายก็ได้ค่ะ
ค่ะแล้วกลับมาพบกับกินอยู่คือค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงเช้าทางไทย พี บี เอส ค่ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะช่วยกันชุบชีวิตนะคะพริกบางช้างให้ฟื้นขึ้นมาบนผืนแผ่นดินไทยเหมือนเดิมลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โลกหมุนเวียนและเปลี่ยนไปพืชพันธุ์มากมายหมุนเวียนเปลี่ยนตาม เนื้อหมูปลาผักอาหารจากธรรมชาติดูเปลี่ยนไปหายไปหมด ต้องเลือกของดีปรุงอาหารจากครัวพื้นบ้านท้องดินถิ่นไทย ฟาสต์ฟู้ดดูช่างหล่อใจแต่จริงแล้วไร้ประโยชน์ลบมันไป กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่าง เลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน กินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืน เพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆ กินอยู่คือ